สวัสดีค่ะสำลีนะคะจาก Espresso is Love ค่ะ วันนี้นะคะสำลีก็จะมาสอนเพื่อนๆทำโฟมนมเย็น สตรีมโฟมเย็นค่ะ เพราะว่าเห็นเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ก็ขอเข้ามากับคอนเทนต์นี้นะคะ วันนี้เราจะมาทำโฟมนมเย็นแบบง่ายๆเลยค่ะ ใช้เพียงแค่อุปกรณ์อย่างเดียวก็ทำได้ จริงๆ ใช้อะไรเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เพื่อนๆอาจจะใช้เป็น French press หรือว่าเครื่องปั๊มนมที่เป็นแบบสปริงก็ได้นะคะ มันจะช่วยให้ปั๊มง่ายสำหรับเมนูวันนี้นะคะ เราจะทำลาเต้เย็นค่ะ โดยที่ใช้โฟมนมเย็นๆแบบสไตล์เกาหลีกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะลีก็จะเตรียมน้ำแข็งค่ะ ใส่ในแก้วนะคะ ประมาณ 80% ค่ะ แก้วที่เราเลือกใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นแก้วน้ำทรงแคนค่ะ เป็นทรงกระป๋อง ปริมาณประมาณ 400 ml ค่ะ <laughs> นี่นะคะ เราก็จะใส่น้ำแข็งประมาณ 80% ของแก้วค่ะ แล้วก็นมที่เราจะเลือกใช้วันนี้นะคะ เราจะใช้เป็นนม full fat ค่ะ เป็นนมวัวเหมือนเดิมนะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนเป็นนมธัญพืชก็ได้เหมือนกัน แต่ว่าโฟมนมที่จะออกมาเนี่ยมันอาจจะไม่หนานุ่มนะคะ เพราะว่าตัวที่จะสร้างโฟมเนี่ยมันก็คือไขมัน นี่นะคะ จากนั้นเราก็จะตวงใส่ในตัวปั๊มมีสปริงแบบนี้นะคะ ประมาณ 120 ml ได้ค่ะ แล้วเราก็จะปั๊มปั๊มปั๊มให้มันเกิดฟองนมนะคะ แค่นี้แหละค่ะ การสตรีมฟองนมเย็น คือมันไม่ได้ยากเลย เพียงแค่เรามี French press หรือว่าเป็นตัวปั๊มนมแบบมีสปริงแบบนี้ค่ะ เมื่อรีปั๊มนมได้ที่แล้วนะคะ ก็ปั๊มไปประมาณ 50 ทีก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ปั๊มไป 50 ที แล้วก็จะได้เป็นโฟมนมเนียนๆนุ่มๆแบบนี้นะคะ เป็นโฟมนมเย็น ไม่ต้องมีเครื่อง espresso machine ก็ทำได้นะคะ เพียงแค่มี French press หรือว่าตัวปั๊มแบบมีสปริงค่ะ ลีก็จะเทนมนะคะ ลงไปในแก้วเพื่อที่จะเตรียมไว้ค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆไม่อยากจะใส่เป็นโฟมนมทั้งหมดเนี่ยนะคะ ในเมนูลาเต้นะคะ เพื่อนๆก็อาจจะใส่เป็นนมที่ไม่ได้ปั๊มลงไปก่อนก็ได้นะคะ อย่างตัวอย่างอันนี้นะคะลีจะใช้นมที่ยังไม่ได้ปั๊มเนี่ยประมาณ 50 ml ลงไปก่อน แล้วก็ปั๊มนม 100 ml ตามหลังไปนะคะ นี่นะคะ ทำง่ายๆได้ที่บ้านเลยนะคะ ไม่ต้องมีแบบอุปกรณ์เครื่อง espresso machine เป็นแสนก็ทำได้ โฟมนมเย็นทำง่าย แล้วก็โฟมนมเย็นตัวนี้นะคะ จะนิยมในประเทศเกาหลีค่ะ หรืออยากจะดื่มในไทยก็ทำได้ มันไม่ได้ยากนะคะเพื่อนๆนะ อย่างตัวอย่างอันนี้นะคะ ลีก็จะใส่นมลงไปก่อน แล้วก็จะสตรีมโฟมนมข้างบนนะคะ อันนี้มันจะช่วยให้มันจะแยกชั้นกันอย่างชัดเจนค่ะ มันจะเห็นเป็นนมกาแฟแล้วก็โฟมนม ก็คืออยากให้มันเป็น layer ก็เลยใส่แบบนี้ลงไปนะคะ แต่ว่าอันแรกเนี่ยมันจะผสมกันไปหมดเลย แต่ว่าถ้าทำแบบนี้มันก็จะแยกชั้นเป็นตรงกลางเป็นกาแฟ ก็จะเป็นขาว น้ำตาลแล้วก็ขาว จะแยก layer กันเป็นแบบนั้นนะคะ เมื่อรีเตรียมนมเสร็จแล้วนะคะลีก็จะมาเตรียมช็อตเอสเปรสโซ่ค่ะ ก็ช็อตในการทำลาเต้นะคะ ก็ใช้ 20 กรัมเหมือนเดิมค่ะ เราจะใช้ตัว bottomless นะคะ ในการสกัดกาแฟวันนี้ค่ะ กาแฟที่ใช้นะคะ ก็จะเป็น taste dark chocolate ที่เราชอบเหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ เมื่อบดกาแฟเสร็จแล้วก็เกลี่ยหน้ากาแฟค่ะ แล้วก็ทำการเกลี่ยให้เสมอบาสเกตนะคะ ให้ทั่วถึงบาสเกต แล้วก็ทำการ tamp กาแฟให้หน้าเรียบเสมอกันค่ะ นี่นะคะ ก็ tamp ลงไปค่ะ ได้แล้ว แล้วก็ปัดเศษกาแฟที่อาจจะอยู่รอบๆเนี่ยออกไปนะคะ เพราะว่าเราไม่ประสงค์มัน แล้วก็ไปสกัดกาแฟเลยค่ะ ลีจะสกัดใส่แก้ว pitcher เล็กๆแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันน่ารักมากเลย นี่ค่ะ เมื่อเราสกัดกาแฟเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปเทใส่ในนมโฟมนมเย็นที่เราเตรียมไว้ค่ะ อันนี้นะคะเป็นโฟมที่เป็นนมที่แบบว่าทำเป็นโฟมทั้งหมดเลย โดยที่ไม่ได้แบบแบ่ง layer กันนะคะ พอเวลาเราเทออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะผสมกันเลย มันก็ไม่ได้แบบแบ่ง layer ชัดเจน อย่างตัวแรก อย่างตัวที่2ที่เป็นตัวอย่างที่2อ่ะ อันนั้นน่าจะแบ่ง layer ชัดเจน เพราะว่ามันมีความหนาแน่นของนมไปอยู่ตรงข้างล่างก่อน แต่ว่าตัวนี้มันคือเราเอามาปั๊มให้มันเป็นโฟมแล้วมันก็เลยแบบไม่ค่อยหนาแน่น เพราะฉะนั้นมันก็จะผสมกันไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัวอย่างถัดไปนะคะ จะเป็นตัวอย่างที่เราทำนมแบบที่2 ก็คือใส่นมลงไปก่อน เนี่ยมันก็จะแบบแยก layer กันชัดเจนเลยว่าเป็นนมกาแฟแล้วก็เป็นโฟมนม ก็อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะสำหรับ cold foam แบบเกาหลีค่ะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็แชร์ไปให้เพื่อนๆนะคะ แล้วก็สามารถติดตามเราได้ที่ช่องทาง IG Facebook YouTube TikTok ตามนี้เลยนะคะ Search Espresso is Love ก็จะเจอเราค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ Enjoy your coffee นะคะ